ลองจินตนาการย้อนกลับไปเมื่อปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสาม นาฬิกาปลุกของชายคนหนึ่งได้เกิดการพัง ทำให้เขาตื่นสายและไปทำงานช้ากว่าเวลา ห้า นาที และเขาต้องใช้อีกเวลาเล็กน้อย ในการแต่งตัวดื่มกาแฟและออกจากบ้าน และในขณะที่เขาข้ามถนนก็มีรถคันหนึ่งได้ชนเขา และเขาได้เสียชีวิต และถ้าหากชายคนนั้นคืออัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ที่อีกสองปีข้างหน้าเขาควรจะได้ตีพิมพ์ผลงานที่นำไปสู่การสร้างนวัตกรรมเช่น จี พี เอส โทรทัศน์ เซมิคอนดักเตอร์ ที่ใช้ในการสร้างแล็ปท็อป ก็คงไม่เกิดขึ้น และคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปมือถือที่เราใช้กันในทุกวันนี้ คงไม่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมา นี่คือสาเหตุสมมติที่เรียกว่าปรากฏการณ์ผีเสื้อขยับปีกหรือ Butterfly Effect เป็นตัวอย่างหนึ่งของทฤษฎีโกลาหลที่ผมจะนำเสนอต่อไปนี้ ทฤษฎีโกลาหลคือปรากฏการณ์ที่หากพิจารณากันอย่างผิวเผินคล้ายกับว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างสเปะสปะหรือแรนดอม ทว่าแท้จริงแล้วสถานการณ์ดังกล่าวล้วนแฝงไปด้วยความเป็นระเบียบ เรามักจะได้ยินคำพูดที่นิยมพูดกันอย่างกว้างขวางว่า เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว หรือผีเสื้อขยับปีกทำให้เกิดพายุจาก Butterfly Effect ซึ่งมีคนจำนวนไม่น้อยที่ตีความคำพูดเหล่านี้และลักษณะของขนาดความรุนแรงของผลลัพธ์เท่านั้น ระบบ Chaos นั้นไม่จำเป็นต้องแตกต่างกันในแง่ของขนาดและผลลัพธ์เสมอไป แต่อาจแตกต่างในแง่ของพฤติกรรมหรือการเปลี่ยนแปลงก็ได้ เอ็ดเวิร์ด ลอเรน เป็นผู้ริเริ่มบุกเบิกทฤษฎีความโกลาหล เขาได้สังเกตพฤติกรรมความโกลาหลในการทดลอง ด้านการพยากรณ์อากาศในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ลอเรนใช้คอมพิวเตอร์ซิมูเลชันแบบจำลองสภาพอากาศ ซึ่งในการคำนวณครั้งถัดมา เขาไม่ได้เริ่มจากซิมูเลชันจากจุดเริ่มต้น เพื่อประหยัดเวลาในการคำนวณ เขาจึงใช้ข้อมูลในการคำนวณก่อนหน้านี้เพื่อเป็นค่าเริ่มต้น ปรากฏว่าค่าคำนวณที่ได้มันแตกต่างออกไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เขาพบว่าสาเหตุเกิดจากการปัดเศษของค่าที่พิมพ์ออกมา จากที่ใช้ในคอมพิวเตอร์ ซึ่งมีค่าน้อยมาก แต่นำไปสู่ความแตกต่างอย่างมากมาย ซึ่งเรียกว่า ทฤษฎีความโกลาหล